หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง พระเจ้ารักเรา เรื่อง การสร้างโลกของพระเจ้า วิชาคริสตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า สอนโดยคุณครู Pattanan จิตอำไพ
สายลมแสงแดด ที่เราได้สัมผัสเห็นฝีพระหัตถ์ พระองค์ในทุกๆสิ่งโลกช่างสวยงามจริงยิ่งคิดยิ่งเห็นความยิ่งใหญ่ ของพระผู้สร้าง ทุกคืนทุกวัน อยู่ในความดูแลของพระผู้สร้างที่ทรงพระชนอยู่พระผู้ทรงเมตตาตามพระฉายาทรงสร้างเราทุกคน ทุกทุกคนให้เรามารู้จัก พระผู้สร้างเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ เป็นความรักแน่นอนพระผู้ทรงเมตตาตามพระฉายาทรงสร้างเราทุกคน ทุกทุกคนให้เรามารู้จัก พระผู้สร้างเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ เป็นความรักแน่นอนพระผู้ทรงเมตตาตามพระฉายาทรงสร้างเราทุกคน เราทุก คน ทุกคืนทุกวัน อยู่ในความดูแลของพระผู้สร้างที่ทรงพระชนอยู่พระผู้ทรงเมตตาตามพระฉายาทรงสร้างเราทุกคน ทุกทุกคนให้เรามารู้จัก พระผู้สร้างเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ เป็นความรักแน่นอนพระผู้ทรงเมตตาตามพระฉายาทรงสร้างเราทุกคน ทุกทุกคนให้เเรามารู้จัก พระผู้สร้างเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ เป็นความรักแน่นอนพระผู้ทรงเมตตาตามพระฉายาทรงสร้างเราทุกคน เราทุกให้เรามารู้จัก พระผู้สร้างเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ เป็นความรักแน่นอนพระผู้ทรงเมตตาตามพระฉายาทรงสร้างเราทุกคน ทุกทุกคนให้เรามารู้จัก พระผู้สร้างเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ เป็นความรักแน่นอนพระผู้ทรงเมตตาตามพระฉายาทรงสร้างเราทุกคน เราทุก คน
การเนรมิตการสร้างโลก เมื่อแรกเริ่มนั้น แผ่นดินยังเป็นที่ร้าง ความมืดมิดปกคลุมอยู่เหนือทะเลลึก และลมพายุแรงกล้าพัดอยู่เหนือน้ำ พระเจ้าตรัสว่า จงมีความสว่าง ความสว่างก็อุบัติขึ้น พระเจ้าทรงเห็นว่าความสว่างนั้นดีทรงแยกความสว่างออกจากความมืด ทรงเรียกว่าความสว่างว่าวัน ทรงเรียกความมืดว่าคืน แล้วตรัสให้มีท้องฟ้า ทะเล แผ่นดิน ทรงให้มีแผ่นดินผลิหญ้าเขียว พืชที่มีเมล็ด และไม้ผลตามชนิดของมัน ต่อมาพระองค์ทรงสร้างดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดวงดาว ทรงสร้างสัตว์ทะเล และสิ่งมีชีวิตหลากหลายชนิด แหวกว่ายอยู่ในน้ำ รวมทั้งนกทุกชนิด บนแผ่นดิน พระองค์ทรงสร้างสัตว์เลี้ยง สัตว์เลื้อยคลาน และสัตว์ป่า พระเจ้าทรงเห็นว่าดี ทรงอวยพรสัตว์เหล่านี้ให้มีจำนวนเพิ่มขึ้น และที่สุด พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ตามภาพลักษณ์ของพระองค์ ให้เป็นนายปกครองสรรพสิ่งสร้างของพระองค์ พระเจ้า ทรงพักงานทั้งสิ้นของพระองค์ ทรงอวยพรวาระที่เจ็ด ทรงตั้งให้เป็นวันศักดิ์สิทธิ์ ในช่วงต่อไปนะครับ ให้นักเรียนได้รับชม นะครับ สื่อเสริมนะครับ เป็นเรื่องราวของการสร้างโลกของพระเจ้า
อันนี้หนักหน่อย เอาละรีบขุดกันหน่อยเร็วเข้าเร็วอย่ามัวชักช้านะ เอามาวางทางด้านนี้ ได้ครับ
ขณะที่กำลังเร่งสำรวจซากปรักหักพังโบราณอยู่นั้น นักโบราณคดีหนุ่มสาวสองคน เดริกและมาโก้ พร้อมกับโมกี้เพื่อนพเนจรของพวกเขา ก็ตกลงไปในบ่อทรายที่ดูดพวกเขาลงไปยังเบื้องล่าง
โอ้โอ้ โอ้
และเมื่อฝุ่นละอองจางลง พวกเขาถึงกับตาลุกโพลงด้วยความประหลาดใจ เพราะเบื้องหน้าของพวกเขาเป็นห้องโถงใหญ่ที่เต็มไปด้วยซากกระดูกและสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ ที่มาจากอีกอารยธรรมหนึ่ง และที่ทางออกประตูของถ้ำนี้เอง มีคำจารึกแปลกๆที่เขียนไว้ว่า ใครที่ผ่านประตูนี้จะผ่านมิติแห่งกาลเวลา การสร้างโลก ในปฐมกาลเริ่มแรกนั้น เมื่อพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างโลกและทุกสิ่งในท้องฟ้า โลกยังไม่เป็นรูปเป็นร่าง จิตของพระเจ้าอยู่เหนือพื้นน้ำ พระเจ้าตรัสว่าจงเกิดความสว่าง และความสว่างก็เกิดขึ้น ทรงแยกความสว่างออกจากความมืด และทรงเรียกความสว่างนั้นว่าวัน และความมืดนั้นว่าคืน มีเวลาเย็นและเวลาเช้าเป็นวันแรก ในวันที่สองพระเจ้าตรัสว่าจงมีภาคพื้นในระหว่างน้ำ น้ำแยกออกจากกัน ให้ท้องฟ้าอยู่เหนือมหาสมุทร และทรงเรียกว่าท้องฟ้า
And let that space be
วันที่สามพระเจ้าตรัสว่า ให้น้ำรวมอยู่แห่งเดียวกัน ที่แห้งจงปรากฏขึ้น พระเจ้าทรงเรียกที่แห้งนั้นว่า แผ่นดิน และที่ซึ่งน้ำรวมกันนั้นว่าทะเล
God called the dry land
พระเจ้าทรงเห็นว่าดี
and the gathered waters.
พระเจ้าตรัสว่าแผ่นดินจงเกิดพืชคือผักหญ้าที่มีเมล็ดและต้นไม้ที่ออกผล มีเมล็ดในผลตามชนิดของมัน และมันก็เป็นเช่นนั้น พระเจ้าทรงเห็นว่าดี มีเวลาเย็นและเวลาเช้าเป็นวันที่สามและในวันที่สี่
And God saw that it was good.
พระเจ้าทรงสร้างดวงดาว ดวงอาทิตย์ และดวงจันทร์
And there was morning.
เพื่อจะได้แยกวันออกจากคืน
And on the fourth day,
และจะบอกให้รู้ถึงวัน เดือน ปี และฤดูกาลต่างๆ
and he made the sun.
พระเจ้าทรงเห็นว่าดี และในวันที่ห้า พระเจ้าตรัสว่า ให้น้ำผลิตสิ่งที่มีชีวิตนานาชนิด
So on the fifth
และให้นก บินไปมาในอากาศ
And there were great
และก็มีสัตว์ทะเลขนาดใหญ่ และสัตว์น้ำอีกนานาชนิด
And to fly.
มีนกเหินบินอยู่บนท้องฟ้า พระเจ้าทรงเห็นว่าดี และใน
God saw that it was good.
วันที่หก พระเจ้าทรงสร้างสัตว์ทุกชนิดทั้งสัตว์ป่าและสัตว์เลื้อยคลานต่างๆบนโลก
The beasts of the field.
แล้วพระเจ้าทรงเห็นว่าดี และตรัสว่า
And everything that creeps.
ให้เราสร้างมนุษย์ตามฉายาลักษณ์ของเรา
And God was pleased.
พระเจ้าทรงเห็นว่าดี พระองค์ทรงปั้นมนุษย์จากผงคลีดิน
And so
ระบายลมปราณเข้าทางจมูก มนุษย์จึงกลายเป็นผู้ที่มีชีวิต
of life, man became a living soul.
และพระเจ้า ทรงให้ชายผู้นั้น มีอำนาจเหนือทุกสิ่งที่มีชีวิตบนโลก
And God made him master of all
และในวันที่เจ็ด พระเจ้าทรงพักจากการงาน
And on the seventh day,
และพระองค์ทรงอวยพรวันนั้น ให้เป็นวันศักดิ์สิทธิ์
God planted a garden.
พระเจ้าทรงปลูกสวนแห่งหนึ่งไว้ที่เอเดนทางทิศตะวันออก และให้มนุษย์ที่พระองค์ทรงปั้นมานั้นอยู่ที่นั่น พระองค์ทรงเรียกขานเขาว่า อาดัม และทรงบอกกับอาดัมว่า จงดูแลและรักษาสวนเอเดนให้ดี และผลไม้ทุกอย่างในสวนนี้เจ้ากินได้ทั้งหมด เว้นแต่ผลจากต้นไม้แห่งความสำนึกในความดีและความชั่ว พระเจ้าทรงเตือนอาดัมว่า หากเจ้ากินผลไม้นี้เข้าไปเจ้าจะต้องตาย
เธอเองเหรอโมกี้
โอ้ผลไม้นี่น่ากินจังเลย
แน่นอน ก็พ่อปลูกผลไม้นี่ด้วยตัวเองไม่มีอะไรเยี่ยมกว่าสวนของพ่ออีกแล้วนะ
อืมแต่บางทีมันอาจจะเปรี้ยวก็ได้นะ
ฮะเปรี้ยวอย่างนั้นเหรอผลไม้นี่จากสวนของพ่อมันเป็นผลไม้ที่หวานที่สุดในเมืองนอตจูนะ
ใครจะไปเชื่อ
ก็ลองชิมดูสิ
เฮ้ย อืม ครับอืม อืม
ไงพ่อพูดถูกหรือเปล่า
อืม เปรี้ยวจัง
ฮะเปรี้ยวเหรอ เป็นไปไม่ได้หรอก
เดี๋ยวก็รู้ ลองให้มาโก้กับเดริกชิมดูสิว่าเปรี้ยวหรือเปล่าอ่ะ
อืม อืมอืม อืม อืมอร่อยจังเลยจ้ะ
เป็นผลไม้ที่ดีที่สุดที่เคยกินมาเลยนะเนี่ย
เห็นไหมเล่าพ่อบอกเธอแล้วมาโก้ฮะเธอไม่เชื่อพ่อเอง
โอเคผมยอมรับว่าเป็นฝ่ายผิด พ่อเป็นฝ่ายถูกแล้วกันนะครับ
<laughs> พ่อนึกแล้วเชียว อ้าว หืม เออ อ่ะฮะ อ่ะนี่กลับมาก่อนสิเธอหลอกพ่อนี่นะฮะโมกี้ กลับมาเดี๋ยวนี้นะพ่อบอกให้กลับมาโมกี้
เอ้ย เฮ้ย เราไม่น่าทำอย่างนี้เลยนะ
ใช่ แย่งจัง
แต่เราหิวมากเลยนะ
แล้วเธอคิดว่าเราอยู่ที่ไหนกันล่ะ
ที่ไหนเหรอเราไม่รู้ว่ามาที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่อะ เธอจะไม่มีวันสูญเสียหากเธอมีเพื่อน เราไปที่นั่นกันเถอะ
ได้ได้
และให้เขาร่วมฟังกับเราด้วย
อ๋อให้พวกเขานั่งเงียบๆแล้วคุณปู่ก็เล่าเรื่องนั้นต่อนะคะ
ใช่ ปู่กำลังเล่าเรื่องการสร้างโลกและตอนนี้เรากำลังอยู่ในเมืองที่พระคัมภีร์เรียกว่าน็อต เราอยู่ในดินแดนแห่งพระคัมภีร์มันอยู่ทางทิศตะวันออก
คุณปู่นั้นพูดหมายถึงสวนเอเดนใช่ไหม
ใช่แม่น้ำทั้งสี่สายนั่นไงเห็นไหมล่ะ
ไปชน
กีฮอน
ไทกริส
ยูเฟติส
แล้วหมายความว่ายังไงอะครับ
ตามพระคัมภีร์เล่าว่ามีแม่น้ำสายใหญ่ไหลมาจากสวนเอเดน
เป็นสวนเอเดนจริงๆเหรอสถานที่ที่เอ่อ
สถานที่แห่งการสร้างเหรอครับ
แต่ผมคิดว่าเป็นเพียงเรื่องเล่าเท่านั้นน่ะ
ไม่ใช่คุณปู่กำลังเล่าเรื่องจริงต่างหากหยุดพูดแล้วก็ฟังเถอะนานะ
ขอโทษนะครับเล่าต่อเลยครับ
คุณปู่เพิ่งจะเล่าถึงตอนที่พระเจ้าทรงเสร็จสิ้นจากการงานของพระองค์ในวันที่หกนะ
และตอนนี้พระองค์ก็ทรงพักการงานเพราะว่าพระองค์ทรงทำงานหนักในการสร้างมนุษย์ด้วย
แล้วผู้หญิงล่ะคะ
ใช่แล้วพวกเราเป็นยังไงล่ะคะ
ปู่กำลังพูดถึงพอดีเลย พระเจ้านะไม่ใช่เพียงแต่ให้อาดัมรักษาสวนเอเดนเท่านั้น แต่ยังทรงบอกให้เขาตั้งชื่อให้กับนกและสัตว์ทุกชนิด สัตว์ที่อาดัมตั้งชื่อให้อย่างไรสัตว์นั้นก็ชื่ออย่างนั้น เจ้านี่น่ารักและก็งดงามมากเลย อืม ชื่อหงส์ก็แล้วกัน เจ้า เจ้าเอ่ออืมชื่อกวางนะ ส่วนเจ้าก็ชื่อม้า และเจ้า ฉันจะเรียกเจ้าว่ายังไงดีนะ เอ่อ ชื่อนกกระจอกเทศก็แล้วกัน แล้วเจ้าล่ะเรียกยากนะ เออ เจ้านี่แปลกจังเลยอ่ะ อืมอ่า เออ ปลาแบสปากกว้าง ปลาแบสปากแคบ ดีเหมือนกัน ส่วนเจ้านี่ และเจ้าก็ เอาละเอาละเอาละ เจ้าชื่อกระต่าย แล้วเจ้าชื่อหมาป่านะ ส่วนเจ้าชื่อแมว เจ้านี่ร้องเพลงเก่งนี่ เจ้าชื่อนกคีรีบูนก็แล้วกันนะ
ไม่ ไม่นะ อย่าจับมันไว้นะ ไม่มีแมวที่ไหนเป็นเพื่อนกับนกคีรีบูนหรอกนะแน่นอนที่สุดเลย
เราเอาเราไปดูว่าทุกสิ่งมันเปลี่ยนไปได้อย่างไงนะ สิ่งที่สร้างทุกอย่างในสวนเอเดนนั้นอยู่อย่างสงบ ทั้งกับพวกมันเองและกับอาดัมด้วย ยกเว้นอยู่เพียงตัวเดียว มันนะทั้งเจ้าเล่ห์ที่สุดและชั่วร้ายที่สุดในบรรดาสิ่งสร้างที่พระเจ้าทรงสร้างมา มันคือเจ้างูยักษ์นั่นเอง
ไม่ได้โปรดเถอะครับ อย่าเล่าเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับงูเลยนะครับ ผมกลัวแล้วก็เกลียดมันที่สุดเลย มันน่าขยะแขยงออกจะตายไปอะนะครับ อย่าเล่าเลย
โมกี้เอ้ยหลายคนรู้สึกเหมือนเธอนี่แหละ จงฟังให้ดี และเธอจะรู้ว่าทำไม ขณะที่พระเจ้าทรงเฝ้าดูอาดัมอยู่นั้น
ช่วงท้ายนี้นะครับ ครูก็ขอมอบหมายงาน ให้นักเรียนนะครับ ทำใบงานนะครับในหนังสือคริสตศาสตร์หน้าที่แปดนะครับ โดยเขียนผังมโนทัศน์ การสร้างโลกนะครับ พร้อมตกแต่งให้สวยงามนะครับ แล้วก็นำส่งครู สำหรับการเรียนของเราในวันนี้นะครับ ก็จบลงแล้วนะครับ พบกับครูได้ใหม่ในการเรียนครั้งหน้านะครับ เด็กๆที่น่ารักของครูทุกๆคน